สวัสดีทุกท่านครับ คราวนี้มาแนะนำเรื่องการลับใบมีดตัดหญ้าแบบประณีต ซึ่งผมเคยแนะนำเรื่องการลับใบมีดตัดหญ้าแบบเร่งด่วน โดยการใช้เครื่องเจียกับใบขัดกระดาษทรายเบอร์ 60 อันนั้นเร่งด่วนเลยคือว่าพอใช้ได้ไปก่อน คราวนี้จะแนะนำการลับใบมีดตัดหญ้าแบบประณีต ซึ่งจะทำให้ความคมดีและก็ทนกว่า โดยใช้ตะไบแบนอย่างหยาบและแบบละเอียด ก่อนจะลับเราก็ต้องดูว่าใบมีดตัดหญ้านี้มีความเยินหรือว่าบิดเบี้ยวบ้างหรือเปล่า ถ้ามีเราก็เอาค้อนทุบเคาะแต่งซะก่อน เมื่อเรายึดใบมีดแน่นหนาดีแล้ว เราก็จะเริ่มตะไบแต่งโดยใช้ตะไบหยาบก่อน ซึ่งก็จะพยายามถูไปทางเดียวนะครับ คือไปทางคม แล้วก็ใช้มุมประมาณ 30 องศาเช่นเดิม เมื่อเราตรวจสอบดูความคมได้ที่แล้วทีนี้ก็ใช้ตะไบละเอียดลับต่อ โดยใช้วิธีการลับแบบเดิมนะครับ ในช่วงนี้ผมก็จะเร่งความเร็ววิดีโอสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเราลับคมใบมีดครบทุกด้านแล้วทีนี้เราก็เอาตะไบละเอียดลูบด้านหลังของคมทุกด้านด้วย อันนี้ก็ลูบพอให้เรียบนะครับ ไม่ต้องให้ไปรบกวนคมที่เราทำไว้แล้ว แล้วก็อาจจะมีการแต่งคมเบาๆอีกสักรอบหนึ่ง ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ฉีดน้ำมันใช้ผ้าเช็ดให้ทั่วๆ ก่อนที่จะเก็บไว้พร้อมที่จะใช้งานในคราวต่อไป ก็ลองไปทำดูนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ